ทำไม ต่อมศีลธรรมมันเพิ่งทำงานเหรอถึงเพิ่งรู้ว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยมันผิด คิดว่าได้งานจากพี่แล้วจะชิงพี่ได้ง่ายๆงั้นเหรอ นัทกล้าทำอย่างนี้กับพี่ได้ไงฮะ นัทก็รู้ใช่ไหมว่าพี่ไม่ยอมถ้าพี่ไม่อนุญาตเราเลิกกันไม่ได้เข้าใจไหมนัทเข้าใจหรือเปล่า
พี่พัดพี่พัดพี่พัดหยุดครับ พี่พัดต้องกลับไปหาพี่ปราบ แล้วผมก็ต้องกลับไปหาใหม่ ผมรักใหม่ แล้วผมก็ไม่อยากทำแบบนี้แล้ว
รักใหม่เหรอ กล้าพูดนะว่ารักใหม่ คนรักกันเนี่ย เขาไม่นอกใจกันตั้งแต่แรกหรอก แล้วลองคิดดูดีๆนะ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับใหม่ จะเป็นยังไงล่ะ
พี่พัด ถ้าพี่พัดแตะต้องใหม่แม้แต่ปลายเล็บ ผมไม่เอาพี่พัดไปแน่
คนเกาะเมียกินอย่างแก คิดเหรอว่าจะทำอะไรฉันได้